เมื่อละบ่เป็นจะได้ไหมตู้
ไปจะนอน
โอ้
ไปคนแดดรีบๆพาแล้วเมื่อ
ตากแดดให้ตู้นะ ไปไป ไปลูกไป
เขาพรรษา
โดยสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเด้อเปิดภาพมามันเนกับมาฮอดตลาดแดงแล้ว มาหาในอยู่ในกินก่อน ออกมาเอาเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้า เสียเนาะก็เลยออกมาซ่อม เบิดห้าร้อยบาท
มันเขาพรรษาว่ามันคือ
คือวางๆเนาะคนกับบ่มี คือปวดแข้งปวดขาคือลอยแข้งลอยขาจังไดก็บ่ฮู้เบิ่งเด้อหลายหยังปานเมื่อนั้นซื้อเมื่อท่านได้กินอยู่
เป็นยังไง
เป็นยัง
ยำบ่ยำที่เจ้าของบ่
ไปไปเบิ่งในอยู่นะกินน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเข้าพรรษาแหละคนขายบ่ค่อยหลายปานใด อ้าปลางามได้โลสามสิบห้า กบ เอฟ เอฟ
อะไรกัน
อืม
สามกำหาบ่
เฮ้ย เริ่มเป็นตุ่มลูก
อมวิตามินซีลูก
<laughs>
ซื้อวิตามินซีมาอมมันจะเช้า
โอ้หันดิมาแหละเลยอาหารยามาเลย <laughs>
วิตามินซี
อืมส่วนมีแต่สิ้นเนาะ สิ้นสิ้นไปลูกไปทางไหนก็คนเงียบๆมาพี่ลูกมาพี่มาพี่ลูก ได้นั่นเนาะค่ะ ขายยังวนเราขายยังยายนี่ อืม น้ำบวก ป้าปากกระเยงด้วยเนี่ยเหนียว
อย่างนั้นนะ ตามเท่าไหร่นะ
เท่าไรนะ
สี่สิบ
อืม เพิ่นได้เกือบบูดเลยย่างไปเลยอยู่คอยเด้อเด้อ ฟังเปื่อนไปลูกไป ซื้ออย่างเด้ มากินนี่ มีแต่หมูกับไก่ ไก่กับหมู สิ้นแห้งสาน ไก่เราขายดีแท้เดือน เออนั่นกับปริมาณเนาะมัน หมักเขือหมักเด่นหมักนาว ไปลูกเนี่ย เพราะคนหยุดหลายดีอันนี้เนาะ
ไปหยุดเขาพรรษา
ไม่อ้วนได้ได้หวาย เราไม่ต้ม ชื่อผักบัวผักหอมก็ไม่ตู้ชื่อหรอบ่พี่
เห็นในตู้ตัวนี้บ่ บัว
แม่นแท้บ่
กำเท่าไรข้างบน
บิวเอ้ยเบิ่งแม่นในยาม
มันใส่แกง
น่ะไหวนะแกเราก็ไม่
ฮะ
ไหว
พอละ
หนาวนอนบ่ลูกสบายดีปะลูกเนี่ยลูก เลยไป
สบายดี
<laughs> ปะลุงสบายดีนี่ลูกละ
ของเงินไหน
<laughs> ลูกละ สิ้นยัง มายังอีดาอีดาได้ยังลูกอีดาจะกินยังซื้อไส้กรอกเนาะ ไส้กรอกมาให้น้องเนาะ น้องมากินไส้กรอก เอา เอา วิวอันนี้บอลในวิว อันนี้บอล ไปให้ยางมึงสิ้นแห่งไป ซื้ออย่างน้อนี่ ตลาดเซโนเนาะ ไปย่างก่อนสิตามดัง เด็กออกได้ปะนี่เนาะแม่นบ่บ่แม่นนะมือเนาะมือ หมูปิ้น มาวันที่อะไรลูก ผักแยงกันงามๆก็ซื้อสิ้นหมูมาไว้อีกก่อน <laughs> โดย สิ้นแห้ง ไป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 
เห็ดปัจจัยเกือบบูดเท่าไหร่
อุ้ย ไป หอยทางนี่เนาะ คนมาลงตลาดหลายดี วิวไปชื่ออันใส่กรอกแล้วแม่ยาเจ้าผู้วิว
ไปนัวนี่เลย เออตัวนี้นะแปดตัว แต่ไม่ยาไปซื้อไป
เชื่อมึง
ของไก่เมื่อให้น้องแจนเนาะ
ตัวบ่เมื่อเด้อ
เด้
เออ
เอา
ชีดได้เนาะ
อืม อันนั้นยังแหนมแหนมแบบไหน
เอาอย่างเอาอย่างเดียวพอลูก ตัวน้อยกับอันคือกันนะพ่อ ยี่ห้อเดียวกันปะ
บ่แมน บ่แมน
อ๋อ
เอาลูกพี่เอาไปแม่ ให้แม่ถือ
เด้อ
มาพี่
เอาเอา น้าแม่กระโดด อ้าของสดีเนาะ
เอายังบ่สาว
อืม ป้าลมเย็นแท้ลมเย็นหรือลมฝนนี่ ลมฝนมาลูก ไปไปย่างย่าง ได้ลูก โอ้ย ตรงนี้เอ้ยขายนะวิว อืม มัดเท่าไรล่ะ
มันหาพัน
มัดหาพันเอาสองมัด ซื้อมาไว้ติดตู้กัน ในเอื้อยขายเครื่องนะเก่งครับ
สองหมันบ่
โดย เอาแม่เบื่อดู อ้าวเอาละขอบใจ ไป อ้าตายไง เจ๊อย่างวะ อยู่
เอาท้องสามเขาไปเอาแน่
เบิ่งปลาป่ะ ปลาปลาไล่ของกินแล้วปลาดุงเลย ได้ยังได้ สิ้นแห้งเลยกะสิ้นดิบเนาะหรือว่าเนื้อแหละไปไปไป โอ้กล้องค่อยก็ได้ ไปไปเมื่อเมื่อ <laughs> เอ้า เฮียอยู่ใส่บัดนี้ รถรถรถแล้วยางแค่มันในรถรถรถ มาแล้วก็ซื้อนะอยู่นะกินแต่ละ ซื้ออย่างแน่เนาะ เย็นชื่นใจค่ะจับมือมีอ้วนเนอะมือแม่บ่ว่างเด้อ
แม่บอกว่า
เดี๋ยวของเพิ่นได้ลูก ไม่อ้วน รถได้ลูก อืมก็ควันแท้ ใส่แนวกินเมื่อ ฝากไม่ตู้เหียนแน่ ให้รถมาบัดนี่รถบ่เสี่ยงแล้วอ่ะ โอ้ เมื่อละบ่ เป็นจะได้ไหมตู้
ไปจะนอน
โอ้
ไปทำเรามาเจอคุณนะ
ไปฮอนแดดพี่พี่พาแล้วเมื่อ
ตากแดดให้ตู้นะ ไปไปไป
ฮอนแดด หากระจอดห่มในรถพูดไปหันนะ
อ๋อ ไปไปไป
เห็นแล้วนอนตากแดดอยู่
เนาะ แข็งแห้ง <laughs> ใจแข็งแห้งเพิ่นว่า ลูกเคยหลานเคยก็ได้ โอ้เนาะมาเจอแม่ตู้บังพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ทำคลอดให้น้องบิวดี้แต่กี้พอได้นี่นะเรากับ บ่สำบายนะคะหมอชิมือเพื่อนน่ะวะเนาะ ป้าไปข้างหลังไว้ยังวะ
เออเออ เอาอยู่อยู่ตลาดมา
เออโอ๊ยโอ๊ย กล่องกันเลยไปไปเมื่อเลยเมื่อก่อนเนาะ อุ้ย ไปแล้ว
เจ้าบูดบ่เลย
พาเราตากแดดดิ
เนาะเห็นว่า ก็ขึ้นว่าผู้ไปตลาดกัน ถ้าร่างกับเขาไปจอดเที่ยวจอดยัง
เก็บขนมได้ลูก
เราหลดนอนอยู่ในรถตากแดดอยู่
จอดพวกกันเนาะโอ้โหเข้าคิวพุ่นนะ
บางคนเพื่อนเราเลย
เออบ่ได้
บ่ตู้บังได้ตู้
บางแค่มาเลย
ได้น่ะอำหลังเขาน่ะรถบ่เสียงเมื่อรถบ่เสียงน่ะ
นี่ โอ้ก็บอกคือการนำมาห่มมันครับ
ได้เรามาถอยมาเลย
เรากำลังเดินทาง เราจอดอยู่
คือสิมือแห้งเนาะเหลืองใช่ไหมล่ะ
เมื่อแห้งมันกลับแล้วลองครับ
อืม
พอแล้วพอจะมาเลยเราไปนอนเลย เห็นมีตาบังเขาไปยุ่งกินนี่
อืม
ออกไปตลาดอ่ะ
ว่าพุ่นอะโฮมพุ่นอะเนาะในพุ่น
นี่มันนี่ก็ได้ลองจอดรถกิน
อืมได้แล้วเนี่ยมาโฮมเด้อมองบังป้ายเลย นั่นเคยว่าตากแดดจะได้แข็งแรงเลยวะ <laughs> เออ
เฮ้ยตัวคือเอาเราตากแดดได้หรอ
แข็ง
ไปเมื่อเมื่อเมื่อ
อืม
ขาเขายุ่เหรอ
เออ ยังลูกนะ
เอ้เขาเมื่ออย่างเดียวแล้ว
อืม
บ่จอดรถจอด
เดี๋ยวเปิดประตูน้องอยู่ดีป่ะ ฮะ ดับไปเห็นเนาะทิมเนาะลูกแม่ว่าอยู่ว่าจะชื่อจะชื่อ ทิม ถือไปถือมาเปิด
คือทั่วตลาดแม่เห็นเลยยังกินได้เนาะ
ทิมจ้ะลูกทิมจ้ะ
ห่อนเลย
ห่อน
ห่อนเลย นั่งตลาดกับเพื่อนนะเพื่อน
บางชาวบ้านเฮาก็ยังยังโยกจับเนาะ
ของแม่บ่
อืมไปไงเนาะ นั่งในบ่ได้บ่ได้เนาะนั่งบ่ได้
แม่
ได้
เนาะ
บ่เนี่ย
แล้วแต่แล้วเรา
แม่
ของแม่
นอนเนาะ
ของแม่
ได้แล้ว
ของแม่บ่
ใน
โตอยู่แล้ว
เนี่ย
ของแม่ลูก
ชิในชินอกก็คือเราแล้ว
อันนี้
ของแม่ ได้มาใส่
เรานอนอยู่ข้างนอกอะ
มันผ่าน
ทำชีเต้นนะ
ลงแดงลงแดงนะสิ
เออ คนนอนเหมือนยังยังกระแตกเนาะเฮ้ย ลูกคนเฒ่า
อืม
แม่กินเท่านี้
อืม
กินเท่าจิก่อน
ใช่เนี่ยเพิ่นบอกว่านี่นะวิว นี่นะเป็นดินเป็นตุ่มนี่นะ ดินผีปุยได้นี่นะอย่าจกปากนะไม่ว่านะ อุ้ย อุ้ย
อ้า
ขนมมกบวน
อืม
อืม
ผู้จอยเอาเสียงมาฝากชื่อ
ขนมมกขี้แมวจ้ะ
โอ้โห จะกินภาพเขาอยากเลยเขากำ
กะกำขี้แมว
มันแม่นขนมมกได้ตัวนั้นน่ะเขากำแล้ว
อืม
อุ้ยท้องนี่ เอาอันคลิปมันยอดมาว่าบ่แช่ลงเลยว่ะ
เสียแล้วเมีย
แม่
หมดปีแล้วเนาะ
ตอนนั้นเขาหักแต่หักแต่
อืม
หักแต่หัก
กับประตูฮะ
อืมหักแต่หักแต่ได้หรอขี้เกียจดิ
ตอนนั้นเขาหักแต่หักแต่
อู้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  นี่ว่าเธอซื้อกินก็ดีมันมันเป็นอะไรอะ หอยหอยไปไหน มักจี้
แซ่บ
อย่างนั้นมาหน่อยบ่ น้ำบานมาหน่อยบ่
หมอนน้อย
หมอนน้อยบ่คือหมาน้อยคือกินมาหมาน้อย
หมอนหมอนน้อย
อยู่ไทยเป็นห้องว่ายังไง
กับหมอนน้อย
หมอนน้อยคือกันบ่
อืม
เป็นยังคือว่าห้องหมอนน้อยเนาะ
จะนั่งเด้จะนั่งหมอนน้อยเด้
เฮาเฮ็ดกินบ่เป็นบ่
เป็น มันหักบ่แซ่บคือของเขา
บ่ได้เสียเงินเลย
เย็นได้เย็นเข้าแล้ว
สิบห้าพัน ตึก
เอ้ยเจ็บแขน
ตึกแพงก็ได้
มากๆเลย ลองมาตรงนี้เดียว
อืม
จะนั่งหมอน
เบิ่งข้างหลังโห
หมอนน้อย
ไล่ ขาอยู่เอ้ยได้ยอดขา
อร่อยนี่
อืม
กับสิ้นแห้ง
โอ้ก็ได้พี่ครับ
เนี่ย
ยอดค้า
อ่า
ทำนั่น เอามาแกงผสมกันกับไว
ที่ชื่ออย่างนะหมูมีคน ไม่ได้ชิ้นหมู หมูกับปลา
บริมีช่ำมันนี่กับหมูกะ
อืมเป็น หมูเคี้ยวเนาะกินนี่เนาะอาหารนั่นนะอาหารเด็กกินอาหารไกล
ได้ แล้ว
ๆอ๋อกับเขาหยุดลาได้มั้ยนี่นะ
มันตั้งน้อง
คนหยุด
อืม
ตัวตลาด
อืม
ช่วยดิซอยกัน แม่ผู้อาทิตย์
ฮะไม่คุยทิศบ่
อืม
อืม
มาตา
ใช่บ่ลูก โอ้โห โอเคปะรุงมาเจอกันอยู่เพื่อนเด้อ
เอาไหม เอาไหมไก่เลยวะ
เลยเป็นยังเลยเป็นยัง
เขาเพื่อนในแล้วยังอยู่นี่ ว่า
เลยว่า
เพื่อนในเลยนะอากาศ
ไปชงไอ้อ้วนก่อนไปชงไอ้อ้วนก่อน
อากาศหายแล้วจะวิว
บ่หายดอกมันมีเน็ตเล่นอยู่
อากาศหายฮือจ้ะ น้ำไม่ตู้ล้างโอ้เดียววิว
มันมีไวไฟเล่นอยู่ มันมี ไวไฟ เล่นมันอาจจะงดงิดอยู่
ไม่ตู้แล้วตอนเด่นตอนเด่นพอเดียวแล้ววิว
ป้อมนอน
ตกเลยลูก
พวกชองคนเขานั่งอยู่
ป้อมนอนไปจ้ะ
อยู่ในอยู่
ฮอดเดียวฮอดเดียว ลุงลุงบิวดี้โอ้ยไม่เหยียบขนม นั่นโอ้ยงู งูงูเฮ้ยแล้วว่าตัวบิวดี้นะเพิ่นงื้อคอขึ้นมาเฮ้ยเหรอวะ
โอ้ เขาจียาว
อ๋อต้องมากินให้จีน่า
ลงมาลงลงมา
มาแต่ใช้มาแต่เรื่องมันพอจี
ก็จีเวียงจันทน์วิว จีดวงพบาง
นะนิว